อันนี้ฉีดฮอร์โมนผสมพันธุ์ค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาหมอแปลงเพศ ขายลูกปลาค่ะ เป็นฟาร์มหลานชายเองค่ะ ใครสนใจลูกปลาหมอเทศเอาไปเลี้ยงนะคะ ติดต่อได้ค่ะ ธินกรฟาร์มค่ะ เพาะเองค่ะ ฟักเอง ทำเองหมดเลยค่ะ เลี้ยงง่ายโตไวค่ะ ปลาหมอแปลงเพศ ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ ตัวเนี่ย แบบเขาไปขายตัวหนึ่ง ถ้าเขาย่างขายตัวละสี่สิบห้าสิบบาทเลยค่ะ ตัวใหญ่มาก
ใส่ตัวผู้ตัวเมียลงไปแล้วอีกแปดชั่วโมง ถึงสิบสองชั่วโมงก็จะไข่ ไข่ปลาหมอที่เราลากออกจากบ่อแล้วเอามาล้างด้วยน้ำด่างทับทิม ล้างด้วยน้ำเกลือแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าเอามาแช่ฮอร์โมน ในน้ำเย็น หนึ่งชั่วโมง น้ำนี้เป็นน้ำเย็นนะครับน้ำแช่ฮอร์โมนใส่ฮอร์โมนลงไปแล้ว ฮอร์โมนแปลงเพศ อ่า พอครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเราจะเอาไปใส่อ่างฟัก